ฟังมิกกี้พูดถึงเจนี่ออกสื่อแบบนี้ก่อนมีข่าวลือแยกบ้านกันแล้ว จากกรณีที่แฟนเพจดังได้ออกมาหย่อนระเบิดเผยคำใบ้นางเอกสายแบ๊วกับสามีหนุ่มที่ชอบกินเวย์แยกบ้านกันอยู่แล้ว ชาวเน็ตต่างพากันเดาไปต่างๆนานา และโยงไปที่คู่ของเจนี่มิกกี้ และล่าสุดในโลกออนไลน์ได้มีการขุดคลิปสัมภาษณ์ล่าสุดของมิกกี้เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยมิกกี้ให้สัมภาษณ์ว่า แฟชั่นล่าสุดสวยงามเสมอ ผมเห็นเขาออกกำลังกายสุขภาพดีอยู่แล้ว เพราะเห็นเขาออกกำลังกาย ถ่ายแบบนั้นเราก็โอเค เพราะเราอยู่เมืองนอกมาครึ่งชีวิตแล้ว รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติ และเรื่องงานด้วย ยังไม่ชมต่อหน้า เพราะเขาสวยเขิน แต่มีการชมผ่านอินสตาแกรมไปบ้าง ก็ช่วยกันดูแลสุขภาพ